ดีครับสวัสดีครับพี่น้อง ชาวสวนลำไยด้วยนะครับ จากประสิทธิ์หลังจาก ลงพื้นที่ปิกมา ช่วงบ่ายเนาะช่วงเช้าไปละปูนไปลงพื้นที่มานะครับเกาะลำไยนอกฤดูกันนะครับ แต่ที่ คลิปนี้ผมอยากจะอู้จากความรู้สึกผมเนาะ อยากจะ เป็นกำลังใจอ่ะ คือคำว่ากำลังใจที่สำคัญนะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนที่ทำในฤดูช่วงนี้ ที่เก็บขายในช่วงนี้นะครับ คือ ผมรู้ว่าเจ็บปวดก่อนนะ มีความรู้สึกเสียใจกัน ผมก็เข้าใจเนาะ ราคาลำไยมันถูก ถูกขนาดเลยขนาดวันนี้ผมไปลงพื้นที่มา อู้อ่าอู้กับพี่น้องชาวสวนที่ทำในฤดูเนี่ยบางคนร้องไห้นะบางคนก็เสียใจ บางคนก็ผิดหวังขนาดเลย กับ ผลผลิต ที่ ราคาตกต่ำนะครับ ผมหันใจด้วยนะครับผมแสดงความเสียใจกับพี่น้องชาวสวนด้วย นะครับ แต่ที่ไปลงพื้นที่วันนี้ก็คือเป็นลำไยนอกฤดูกันเนาะ กำลังจ่อนะครับ ผมปิกมา ก็จะเอาปลาเป้าไปขายที่ตลาดอยู่เพราะว่าเป็นช่วงบ่าย บ่ายสองบ่ายเออบ่ายสามเนาะบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย คือไปขายครัวได้อยู่นะครับ เนี่ยมะพร้าวก็จัดงามนะครับ ก็อยากจะบอกครับเจ้าให้เจ้าสวนว่า คือมันมีช่วงขาขึ้นขาลงเนาะ อดทนเอานะครับ เพราะว่า จะเลวร้ายขนาดไหนก็ขอให้มันผ่านปีนี้ไป ผมเป็นกำลังใจให้เนอะผมรู้ว่า ในความรู้สึกทุกคนอ่ะมันเจ็บปวด แต่ก่อนผมทำลำไยมันก็เคยเหมือนกันนะ ที่ราคามันตกต่ำขนาดนะ ก็เจ็บปวดเหมือนกัน มาต่างจากปีนี้หรอกนะครับ บางที่แปดสี่สอง บางที่เจ็ดสามหนึ่ง บางที่เก้าบาทสี่บาทสองบาทเนี่ย บางที่มาฮับซื้อเนี่ย คือในใจอ่ะมันเจ็บปวดขนาด ก็อยากจะให้หมู่เฮาเนี่ย คิดว่า มันทำไปแล้วอ่ะเนาะเขาทำลำไยไปแล้ว ถ้าเขาจะเก็บมาเก็บคุ้มบ่คุ้มเขาวินิจฉัยดู แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยในใจของผมคนเป็นอาจารย์เนี่ยผมผมแสดงความเสียใจด้วย นะครับและเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนทุกคนด้วย นะครับ คลิปนี้ ผมไปลงพื้นที่มาเพิ่งจะปิกมาแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วก็จะไปขายมะพร้าวต่อ ใครที่ได้ดูคลิปนี้ผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าผมเป็นกำลังใจให้เนอะจากความรู้สึกผม ผมรู้ว่าทุกคนเจ็บปวดนะราคาลำไยตกต่ำขนาดปีนี้ ขอรู้ว่า อาจารย์ประสิทธิ์อยากจะบอกให้รู้ว่า คือมันผ่านปีนี้ไป แล้วก็ว่ากำกำ ปีหน้าใครจะทำหรือบ่ทำ แล้วแต่ แต่ถ้าใครจะทำนอกฤดู ผมก็ยังจะอยู่ช่วยอยู่เสมอ ถ้ามาเริ่มก็เหมือนเดิมทั้งชีวิต เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไร่ชาวสวนที่ทำลำไยนอกฤดูแล้วก็ในฤดู โดยเฉพาะพี่น้องที่เก็บในช่วงนี้นะครับ ที่เก็บในฤดูช่วงนี้ผมรู้ว่าเจ็บปวดขนาด มันมันจุกเนาะอยู่ที่ใจนี่อยากจะบอกว่า ลำไยในฤดูปีนี้เจ็บปวดกันหมดเนาะราคาพอดีเลย ก็ เพื่อมันผ่านปีนี้ไปนะครับ อดทน เพื่อผ่านไป แล้วเราก็ว่ากันใหม่ นอกฤดู สลับกับในฤดู ผมยังอยู่ ถึงในฤดูปีนี้จะทุกข์ขนาด แต่ครั้งต่อไป เราจะทำสลับกันนะครับ นอกฤดูห้องในฤดูห้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับราคาลำไยในฤดูที่ถูกขนาดในปีนี้ อดทนเพื่อผ่านปีนี้ไป เป็นกำลังใจให้จากใจของคนที่ชื่อประสิทธิ์คนเมืองขอบคุณครับ